จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงดาราชื่อดังแตงโมนิดาที่พลัดตกจากเรือจนเสียชีวิต แต่คดีนี้กลับมีเรื่องราวที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องถึงข้อสงสัยเกี่ยวกับเพื่อนทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือลำดังกล่าว ล่าสุด Big Boss Miss Grand Thailand และ Miss Grand International ณวัฒน์ อิสระไกรศิลป์ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าช่วยกันแชร์และส่งเสียงให้ถึงท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข อยากให้ท่านลงมาดูคดีน้องแตงโมด้วยตัวท่านเองโดยตรงครับเพราะจะได้ข้อเท็จจริงชัดเจนแบบรวดเร็วและไม่ต้องเกรงใจใครผมเชื่อว่าท่านมีฝีมือและทำได้และทุกคนรอชมตอนจบของละครน้ำเน่าเรื่องนี้กันอยู่ด้วยความเคารพและขอบพระคุณท่านล่วงหน้าครับ